สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Natasha Tarot in Berlin นะคะสำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะเป็นการทำนายเกี่ยวกับความรักล้วนๆเลย ของชาวราศีเมถุน หรือลัคนาเมถุนในช่วงเดือนกรกฎาคม 2564 นะคะ ว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้าง การทำนายก็ต้องบอกก่อนว่าเป็นภาพลักษณ์โดยรวม อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนเสมอไปก็อย่าได้คิดมากนะคะ ขอให้ดูเพื่อเป็นแนวทางหรือว่า guideline เท่านั้น แต่อย่าได้คิดมาก ถ้าใครสนใจดูดวงส่วนตัวนะคะ ก็สามารถ add ไลน์ ID เข้ามาได้นะคะ อันนี้เราก็มาดูกันซิความรักของคุณในช่วงนี้เป็นอย่างไรบ้าง เราก็มาดูภาพไพ่พร้อมๆกันเลย ไพ่ใบแรกของคุณได้1ดาบ 5ถ้วย 7ถ้วย อัศวินถือดาบ 4ถ้วยนะคะ มองว่าช่วงนี้ อารมณ์ของคุณแปรปรวนได้ง่ายนะ อารมณ์ของคุณขึ้นขึ้นลงลงนะคะ ไม่ค่อยคงที่คงเส้นคงวาเท่าไหร่นะคะ ใครเข้าใกล้ไม่ค่อยได้ ค่อนข้างขี้รำคาญใจหงุดหงิดบ่อยๆนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องเกี่ยวกับอารมณ์ด้วย แล้วก็เกี่ยวกับคำพูดด้วยนะคะ ให้ระวังการกระทบกระทั่งทางวาจา ไม่ว่าจะเป็นปัญหาคนรอบข้างหรือว่าคนรักนะคะ ช่วงนี้เหมือนกับว่าคุณ ค่อนข้างเป็นคนที่ซีเรียสจริงจังนะ แล้วก็ค่อนข้าง รักง่ายหน่ายเร็วนะคะ เหมือนกับว่ามี ความเป็นตัวของตัวเองสูง รักง่ายหน่ายเร็ว คนรักของคุณเขาเอาใจคุณอยู่นะ แต่คุณน่ะไม่ถูกอกถูกใจเขานะคะสำหรับบางคนที่อยู่ด้วยกันนะ เขาก็พยายามเอาอกเอาใจ พยายามทำดีกับคุณเท่าไหร่ แต่ก็เหมือนกับว่า ไม่ถูกใจคุณนะคะ คุณมีความเบื่อหน่าย เอือมระอา แล้วก็รำคาญใจ อยากจะใช้ชีวิตอยู่เงียบๆมากกว่านะคะ หรือบางคนยังจมปักอยู่อดีตความผิดหวังที่เคยผ่านมานะ ทางปัจจุบันคุณอาจจะมีความรักที่ดีเข้ามาก็ได้ แต่เหมือนกับว่าคุณมองไปด้านหลังนะคะ ยังอะไรอาวรณ์กับคนรักเก่า คนเก่าๆ คนเดิมๆอยู่นะคะ มีคนเข้ามาชื่นชอบคุณ ถูกอกถูกใจคุณเยอะอยู่นะ เป็นคนมีเสน่ห์นะคะ แต่เหมือนกับว่าคุณปิดหูปิดตา เห็นไหมภาพไพ่ มีคนเข้ามาเยอะเลยนะคะ มาถูกอกถูกใจสนใจคุณ มามอบความรักที่ดีกับคุณ แต่คุณไม่สนใจเขานะ กลับปิดหูปิดตาทำเป็นไม่รู้ไม่ชี้นะคะ เหมือนกับว่าถ้าไม่มีก็ไม่เอานะ ในช่วงนี้ถือว่าคุณ ค่อนข้างเบื่อหน่ายนะคะ อยากจะใช้ชีวิตอยู่เงียบๆมากกว่านะ หรือบางคนใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันก็อาจจะว่าต่างคนต่างอยู่ก็ได้ ตัวใครตัวมันนะคะ ไม่ค่อยสนอกสนใจเท่าไหร่ ต่างคนต่างนิ่งเฉยใส่กันนะคะ เฉยชาเย็นชาใส่กันนะคะ มีความมึนตึงใส่กันน่ะ ก็ไม่รู้ว่าเกิดปัญหาอะไรนะคะ หรือบางคนอาจจะงอนๆกันไปนะคะ ห่างไกลกัน หรือว่ามีปัญหาก่อนหน้านั้นนะ ถามว่าคุณยังรอคอยคนรักไหมมองว่าเหมือนกับว่าใจของคุณปล่อยวางแล้วนะคะ ถึงแม้ว่าคุณจะคิดถึงเขามากน้อยแค่ไหนแต่คุณก็ไม่อะไรอาวรณ์นะคุณปล่อยวางได้นะคะ แล้วก็พร้อมที่จะก้าวไปข้างหน้ามากกว่าหรือไม่ก็อาจจะย่ำอยู่กับที่นะคะเหมือนกับว่า มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ แต่เนี้ยไปดูซิว่าคนคุยกันอยู่อ่ะคนรักของคุณในช่วงเนี้ยถ้ามีปัญหากันไปเขาเป็นเช่นไรมองภาพไพ่นั่งลูดเสาเลยนะคะ เขาเองก็เหนื่อยหน่ายใจนะคล้ายๆว่าอยากจะหยุดพักเกี่ยวกับความรักแล้วนะคะ ในช่วงนี้บางคนอาจจะมีปัญหากันบ่อยๆก็ได้ไม่ค่อยลงตัวเท่าไหร่นะคะ อาจจะต่างคนต่างอารมณ์ร้อนใจร้อน แล้วก็เหมือนกับว่างัดข้อกันบ่อยๆนะความรักมีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงไปที่ไม่เหมือนเดิมนะคะหรือบางคนอาจจะห่างไกลกันแล้วก็ได้ เพราะว่าที่ผ่านมาคนรักของคุณเขาพยายามเอาอกเอาใจนะ แต่คุณกลับไม่สนใจนะคะแล้วก็อาจจะขับไล่สายส่งเขานะ เขาก็เลยน้อยใจนะคะอาจจะหันหลังให้กันนะ ในช่วงนี้บอกได้เลยว่าคนรักคุณมีความอึดอัดนะคะอัดอั้นตันใจแต่ไม่สามารถไปพูดออกบอกใครได้นะคะไม่สามารถไประบายให้ใครได้เขาอยากให้คุณเอาใจเขาบ้างนะ เพราะว่าเขาอยากให้คุณนะโรแมนติกนะคะแต่เหมือนกับว่าคุณน่ะ ไม่ค่อยโรแมนติกเท่าไหร่นะคะเอาใจใครไม่เป็นนะค่อนข้างเป็นคนแข็งนะคะ ยอมหักแต่ไม่ยอมงอ ส่วนเขาก็รักคุณนะและก็ยังรอคอยคุณอยู่เสมอนะคะสามไม้เท้าเห็นไหม เขารอที่จะ กลับมาหาคุณหรือว่าปรับความเข้าใจนะคะ สามไม้เท้ากับกงล้อเป็นโชคชะตาฟ้าลิขิตนะ เหมือนกับว่าเขารอคุณอยู่นะรอให้คุณติดต่อเขาไปนะคะ เขาอาจจะติดต่อคุณไม่ได้ก็ได้นะ ก็ต้องอยู่ที่คุณนะว่าจะต้องติดต่อเขาไปนะแต่คุณเลือกที่จะนิ่งเฉยนะไม่ติดต่อนะคะ แต่นี้มาดูซิว่าแนวโน้มความรักความสัมพันธ์จะกลับมาดีเหมือนเดิมไหม แนวโน้มความรักความสัมพันธ์นะคะ ได้5ดาบนะคะ9ดาบ5ไม้เท้า3เหรียญ The Emperor นะเหมือนกับว่าที่ผ่านมาอาจจะมีปัญหาอะไรค้างคาใจกันนะ แล้วก็ยังไม่สามารถเคลียร์กันได้นะคะ คล้ายๆว่าความรักของคุณจบไม่สวยนะเพราะว่าบางคนอาจจะจบกันไปแล้วก็ได้หรือไม่ก็บล็อกกันไว้ เหมือนกับว่าต่างคนต่างจากไปทั้งๆยังมีปัญหานะคะที่คลากระสังนะคะ ถ้าไม่คุณก็เขานะหันหลังให้กัน เพราะว่ามีปัญหากันบ่อยๆนะคะไม่ค่อยปลื้มเท่าไหร่ ต่างคนต่างก็ค่อนข้างเครียดมากมายนะคะ แต่ต่างคนต่างก็เฉยๆใส่กันนะคะ มองว่าความรักความสัมพันธ์ของคุณนะถ้าจะให้กลับมาดีก็ต้องให้ผู้หลักผู้ใหญ่ช่วยเหลือหรือว่า ต้องมีคนคุยให้นะ หรือไม่ต่างคนต่างก็ลดทิฐิลดอีโก้นะคะ ต่างคนต่างจะต้องลดทิฐิลดอีโก้แล้วก็หันหน้าเข้าหากันนะมาพูดมาคุยมาปรับความเข้าใจกันนะคะถึงจะดีนะ ถามว่าจะมีเกณฑ์การ return ในช่วงนี้ไหมมองว่าไพ่ยังไม่มีนะ คนรักของคุณน่ะเขาอยาก return อยากกลับไปหาคุณยังรอคอยคุณอยู่ แต่แนวโน้มความรักความสัมพันธ์ยังมีปัญหาอยู่นะคะยังไม่มีการ return ในช่วงนี้ยังต้องรอไปก่อนแล้วก็ขอให้ใช้เวลานะคะค่อยเป็นค่อยไปนะ แต่อันเนี้ยเพื่อความชัวร์นะเราก็มาดูซิความคิดความรู้สึกของคนรักคุณเขาเป็นเช่นไร เขาคิดอย่างไรกับคุณรู้สึกอย่างไรกับคุณในช่วงนี้นะคะ6ถ้วยนะคะแน่นอนเขาคิดถึงคุณทุกลมหายใจนะคะไม่ว่าจะทำอะไรก็คิดถึงคุณนะ ไพ่ใบนี้นะคะ6ถ้วยเนี่ย แล้วก็1ดาบนะ มองว่าเขาไม่สามารถติดต่อคุณได้ค่อนข้างยากนะคะ แล้วก็10เหรียญน่ะเขารักคุณนะคะ แล้วก็มีความหนักแน่นมั่นคงกับคุณรู้สึกว่าคุณน่ะ เป็นคนที่ใช่นะคะเป็นคนที่ถูกใจเขาที่สุด เหมือนกับว่าความคิดความรู้สึกของเขานะยังรักคุณอยู่เสมอไม่เคยเปลี่ยนแปลงนะคะแล้วก็ไม่เปลี่ยนใจด้วยนะ เขายังอะไรอาวรณ์กับคุณอยู่นะคะ ความคิด ความรู้สึก ของคุณที่มีให้เขาเป็นอย่างไรนะคะ เด็กถือดาบนะคะ ก้าวไม้เท้าค่อนข้างเครียดนะแล้วก็มีความหวาดระแวงนะคะ แล้วก็8ถ้วยหันหลังให้เขานะคะเห็นไหมคุณน่ะเหมือนกับว่าหมางเมินใส่เขาหันหลังให้เขานะคะ แล้วก็ไม่สนใจเขาแต่คุณน่ะ กลับมาเครียดเสียเองนะคนที่เสียใจที่สุดก็คือคุณนะคะ ที่คุณนะไม่เอาใจเขาไม่สนใจเขา แล้วก็หันหลังให้เขานะทั้งๆเขาอะยังรักคุณอยู่นะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะขอให้รู้ไว้ว่าเขายังคิดถึงคุณอยู่เสมอทุกลมหายใจนะคะ แม่หมอก็เอาใจช่วยนะ อันนี้เราก็มาดูซิสำหรับคนโสดล่ะคนโสดพ่อม่ายแม่ม่าย จะเป็นอย่างไรบ้างนะคะคนโสดนะคะ จะมีโอกาสพบเจอคนที่ใช่ถูกใจไหมภาพไพ่จะเป็นคนธาตุลมเมถุนตุลกุมนะคะ แล้วก็คนต่างชาติ ต่างถิ่นต่างแดนต่าง ภาษานะอาจจะอยู่ห่างไกลทางไกลก็ได้แต่นี้มาดูภาพไพ่ซิ ว่าจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นไหมสำหรับคนโสดนะคะ ได้8ไม้เท้านะคะ แล้วก็สี่ดาบนะ เด็กถือดาบนะคะ มีคนเข้ามาอยู่นะในที่ทำงานคุณนะคะ คนโสดนะ คนในที่ทำงาน มีคนสนใจคุณนะ อาจจะมีการแอบมองแอบส่องคุณอยู่ก็ได้ หรือไม่ก็แอบมองคุณ แต่คุณนะไม่สนใจเขานะ เป็นคนในที่ทำงาน เขาอาจจะแอบชอบคุณอยู่ก็ได้ แต่ไม่กล้าบอกคุณนะคะ เพราะว่าลักษณะเหมือนกับว่าคุณน่ะ ค่อนข้างหยิ่งนะ แล้วก็ค่อนข้างถือตัวนะคะ และอย่างหนึ่งคุณก็ไม่ไว้ใจใครง่ายๆนะ ไม่ค่อยเชื่อใจใครเท่าไหร่ เพราะว่าคุณเป็นคนที่เชื่อมั่นตัวเองสูงนะคะ มองว่าคุณนิ่งเฉยเกี่ยวกับความรักนะ ไม่อะไรเลยเกี่ยวกับความรักนะคะ มีก็ได้ไม่มีก็ได้นะ ไม่ค่อยสนใจความรัก เหมือนกับว่าคุณสนใจเรื่องงานเรื่องเงินเป็นหลัก ความรักเป็นรองนะคะ ยังไงแม่หมอก็เป็นกำลังใจให้นะ แต่ยังไงก็มีเข้ามานะคะ ขอให้คุณเปิดใจได้นะ เพราะว่าอย่างน้อยโชคชะตาอาจจะนำพาคนดีๆเข้ามาในชีวิตของคุณก็ได้นะคะ อันนี้ก็มาดูไพ่แนะนำนะ ไพ่แนะนำความรักของคุณเป็นเช่นไรนะคะ ก็จะมีไพ่ออราเคิลนะคะ ลองดูซิจะมีคำแนะนำอะไรหรือว่ามีปัญหามีอุปสรรคอะไรเกิดขึ้นนะคะ หรือว่ามีอะไรต้องแก้ไขไหม ไพ่ใบนี้ให้ระวังการถูกหลอกด้วยนะ ให้ระวังคนที่ไม่จริงใจใส่หน้ากากเข้าหากันนะคะ เห็นไหม เหมือนกับว่าผู้หญิงผู้ชาย มีหน้ากากปิดบังอยู่นะคะ อาจจะพบเจอคนไม่จริงใจมาโกหกมาหลอกลวงนะ อาจจะเป็นคนที่มีคู่มีเจ้าของอยู่แล้วก็ได้ให้ระวังด้วยนะคะ เหมือนกับว่ามีอะไรปิดบังคุณอยู่ ให้ระวังเจอคนแบบนี้เข้ามานะ ให้หลีกให้ไกลนะคะ ไพ่ใบนี้เหมือนคุณและคนรัก มีวิถีชีวิตที่สวนทางกันนะ ต่างคนต่างไปนะคะ ไม่ง้อกันนะ เห็นไหมถีบจักรยานไปคนละทางนะคะ หันหลังให้กัน ก็เหมือนเป็นสัญลักษณ์ ต่างคนต่างไปเห็นไหม เหมือนกับว่าความรักของคุณนะสวนทางกันนะ เป็นลูกศรชี้เป็นคนละทางนะคะ ไม่สามารถมาบรรจบกันได้อะคล้ายๆว่าความรักสวนทางกัน ไม่สามารถมาบรรจบกันได้นะคะ ต่างคนต่างไปหันหลังให้กันนะ ก็ไม่รู้ว่ามีปัญหาอะไร แต่ให้ระวังนะ ถ้ายังไม่มีปัญหาก็ต้องระวังนะคะ พยายามที่จะปรับความเข้าใจหันหน้าคุยกันนะคะ เพราะว่าเป็นไพ่ที่มาเตือนแล้วนะ อาจจะมีปัญหาเกิดขึ้นในอนาคตก็ได้นะคะ และไพ่ออราเคิลนะคะ ไพ่ใบนี้บางคนอาจจะแอบรักเขาข้างเดียว เหมือนข้าวเหนียวนึ่ง น้ำท่วมไม่ถึงแห้งแงแก่นะ อาจจะไปแอบรักคนมีเจ้าของแล้วนะคะ คุณก็เลยเสียใจอกหักผิดหวังนะคะ ความรักไม่สมหวังนะ ยังไงก็ขอให้เปิดใจกับคนที่ เขารักคุณดีกว่านะคะแล้วก็ไพ่ใบเนี้ย ถ้าไปรักคนที่เขาไม่รักเราเราก็ควรที่จะเปิดใจชำระล้างเห็นไหมอาบน้ำอาบท่าชำระล้างจิตใจให้ใสสะอาดนะคะ เยียวยารักษาใจตัวเองรักตัวเองมากๆนะคะแล้วก็เปิดอกเปิดใจนะ เพราะว่าทุกสิ่งทุกอย่างนั้นคุณสามารถเลือกได้นะคะ เมื่อคุณสามารถชำระจิตใจได้แล้วนะ คุณสามารถรับสิ่งดีๆได้แล้วก็มีโอกาสประสบความสำเร็จจะมีคนเข้ามาหยิบยื่นความรักให้คุณโอกาสที่จะได้พบเจอคนที่เขาพร้อมที่จะอยู่เคียงข้างเคียงคู่คุณตลอดไปนะคะ ไพ่ใบนี้บางคนร้องไห้กลางสายฝนนะคะเพราะว่าความรักผิดหวัง คุณไม่ต้องร้องไห้นะ อย่าร้องไห้นะคะทำใจให้แข็งๆเข้าไว้ต้องเข้มแข็งเอาไว้นะ ไม่ว่าคุณจะมีเรื่องอะไรสะเทือนใจเสียใจต้องเข้มแข็งเอาไว้ เหมือนกับว่าความรักของคุณน่ะอาจจะมีแต่ความว่างเปล่าเพราะว่าบางคนมีความเสียใจเกี่ยวกับความรัก ไม่อยากเปิดใจแล้วเหมือนกับว่าความรักของคุณมีแต่ความว่างเปล่านะคะ แต่อย่าเพิ่งคิดอย่างนั้นนะ เพราะว่าไพ่ใบนี้ ความรักของคุณจะต้องใช้เวลาเหมือนนาฬิกาทรายนะคะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ต้องใช้เวลาเป็นเครื่องพิสูจน์นะ ยังไงแม่บอกก็เป็นกำลังใจให้นะคะ คุณสมควรที่จะได้รับสิ่งดีๆกลับคืนมาแน่นอนนะคะ จะมีคนที่เข้ามาในชีวิตของคุณเมื่อถึงเวลาที่ใช่นะคะในเวลาที่สมควรสำหรับคุณนะ แล้วก็เป็นเวลาที่เหมาะสมสำหรับคุณแน่นอนนะคะ ก็จบลงเพียงแค่นี้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ